ยุทธการ ยุทธนากรนะครับเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ชนะ สามสิบเก้า แพ้ สิบ ไปดูฟอร์มการชกทั้งสามไฟล่าสุดนะครับชนะเพชรอีสานชนะชบาแก้วสอแก่นจันชัยแล้วก็ชนะแพนเค้กเกียรติธงยศครับ
นั่นคือประวัติทางด้านมุมแดงนะคะทางด้านมุมน้ำเงินไข่หวานสิทธิ์พนันเชิงค่ะนางสาวเทียมตะวันโพสีนะคะอายุสิบเก้าปีลูกหลานจากตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์พนันเชิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโดยมีหัวหน้าคณะผู้จัดการก็คือท่านบุญมีชนะบุญนะคะหรือว่าพนันเชิงสิทธิ์ทอนะคะ อาจารย์เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนก็อาจารย์บุญมีชนะบุญละค่ะพนันเชิงสิทธิ์ทอ สถิติการชกของทางด้านไข่หวานนี่ห้าสิบครั้งค่ะชนะยี่สิบห้าแพ้สิบเสมอห้าแล้วก็สามฟอร์มล่าสุดนะคะของไข่หวานนะคะแพ้คะแนนน่ารักเกียรติรวมพลังชัยชนะคะแนนเพชรใบตองอยุทธชัยชนะน็อกกิ่งเพชรศูนย์กีฬาดงหมูนี่คือประวัติของทางด้านมุมน้ำเงินไข่หวานสิทธิ์พนันเชิงตัวแทนจากมหาสารคามค่ะ
ครับ ผู้บรรยายให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับเมื่อวาน มีการไลฟ์สดบรรยากาศชั่งน้ำหนักผ่านทาง เฟซบุ๊ก เหี่ยวดำมวยสยามนะครับ มา เอฟ ซี ดีกดไลค์บอกว่าเป็นกำลังใจให้ไข่หวานนี่ร่วมสองร้อยคนเลยทีเดียวครับคุณจอยครับ
อ้าว
เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นนักมวยที่ไม่ธรรมดานะทางด้านของไข่หวานนะครับนักชกมุมน้ำเงินมี เอฟ ซี นะมี เอฟ ซี นะ ส่วนมุมแดงนี่เพชรกัญญาอจิระติวเตอร์หรือว่า ชื่อเก่าค่ายเดิมก็คือเพชรกัญญาสอพวงทองนะครับลูกศิษย์ของพี่พวงปุกลำนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไป
ค่ะ
รับใช้ให้กับทีมชัยภูมิครับ
โอ้
อ้าว นี่ไปรับใช้ให้กับทีมงานกกทจังหวัดชัยภูมินะครับ
ถือว่า เป็นตัวแทนของชัยภูมิและก็มหาสารคามทะลุเข้ามารอบแปดคนนะคะ
มาดูส่วนสันช่วงชก ผิวพรรณไม่เกี่ยวนะนักมวยนี่ไม่เกี่ยวครับดูที่อาวุธ
โอ้อยู่ที่ ไอ คิว มันสมองการฟิตซ้อมอาวุธค่ะ
เอ อ บางคนนี่เอ๊ะมวยหญิงนี่เขา กรรมการให้คะแนนในใจหรือเปล่าประเภทผิวประเภทหน้าตาไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว
ไม่มีไม่มีเราไม่รู้จักใครเลย
ครับกรรมการไม่เกี่ยวนะครับดูที่อาวุธนะครับ
อ่า เรารู้แต่ว่าท่านทำหน้าที่ท่านออกอาวุธเพราะว่าการออกอาวุธนี่มีคะแนนทุกยกนี่คือการต่อสู้ของนักมวยบนเวทีนี่คือกติกาของมวยไทยรักยาสู่สากลนี่คือซีซั่นสองรอบแปดคนนะคะ
ครับ ครับ อ่ะมาดูผู้ถอดมงคลนะครับอาจารย์อิทธิพลอยุทธนากรนะครับทางฝั่งแดงน้ำเงินใครครับคุณจอย
โอ้ทางด้านมุมน้ำเงินนี่ก็ท่าน อาจารย์บุญมีละค่ะบุญมีชนะบุญนะคะพนันเชิงสิทธอนะคะ
คู่นี้ผู้บรรยายย้ำแล้วนะหน้าตาผิวพรรณไม่เกี่ยวครับอยู่ที่อาวุธครับ
อยู่อยู่ที่ความพร้อม ไอคิวมันสมองความแข็งแกร่งของหัวจิตหัวใจการฟิตซ้อมด้วยนะ
ทศพัฒน์กาหลงทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลนะครับ อ้าวทำหน้าที่ห้ามบนเวทีนะครับ น้ำเงินนี่ผู้บรรยายบอกแล้วนะครับบรรยากาศการชั่งน้ำหนัก เอฟ ซี โอ้โห เยอะเลยไข่หวาน มาดูครับคู่นี้ถือว่า
ลุก
น่าสนใจครับน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับ สายภูทรนี่โปรโมเตอร์น่าจะรู้จักกันหมดเลยครับ
แล้วก็บอกย้ำอีกครั้งค่ะคุณเดี่ยวดำพรุ่งนี้มีอีกวันค่ะพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับมวยไทยรากหญ้าสู่สากลรอบแปดทีมโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะขอบคุณสำหรับท่าน นี่ผอ.ยังอยู่ยังอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านธีรวัฒน์ศิลปอาชานะคะท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริม พัฒนากีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬา แล้วก็ท่านธนุเกียรติ จันชุมนะคะท่านรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนะคะขอบคุณท่านด้วยนะคะยังดูยังชมยังให้กำลังใจของนักชกของเราว่า ไปต่อขอนแก่นนี่จะมีใคร
ครับ
ทะลุไปมั่งรอบต่อไปนะคะ
ครับ มาเดี๋ยวจบยกนี้ครับโปงลางปางกู่ขอสักมันๆสักชุดหนึ่งได้ไหมเออกระตุ้นนักมวยครับ ขอมันๆสักชุดหนึ่งวันนี้ไหนๆผอ.มาเองนะเออนี่จากโรงเรียนปางกู่วิทยาคมนะครับ วันนี้ท่านมาเองด้วยครับ เอานี่ครับยกแรก แดงนี่เพชรกัญญาน้ำเงินไข่หวาน
แล้วก็วันนี้
เมื่อวานนี้ช่วงบรรยากาศชั่งน้ำหนัก โปรโมเตอร์โอดมีโอกาสสัมภาษณ์ไข่หวานนะทำไมตั้งชื่อไข่หวานบอกว่าเป็น เป็นคนที่ชอบกินบัวลอยไข่หวานคุณจอยเออชอบกินตั้งแต่เล็กๆนี่ครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนักมวยครับไข่หวาน เอามาดูว่าจะหวานเหมือนเหมือนที่ตัวเองชอบหรือเปล่าครับ แหมเป็น เป็นประเภทสวยสังหารอีกรายหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของ
แต่
ชัยภูมิกับสารคามเจอกันแล้วค่ะ
ครับ มาวันนี้ทางโปรโมเตอร์ที่จัดมวยหญิงไม่ว่าจะเป็นโปรโมเตอร์โอ๊ตนี่ถือว่าเป็นประเภทจัดมวยหญิงก็มานะโปรโมเตอร์ดนัยพรชัยนี่วันนี้ก็มาครับ
มาครบหมดแล้วค่ะสารวัตรเดชด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่งานตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้ท่านชนิน คุ้มใหญ่โตนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแม่งานใหญ่นะ แล้วก็ขอบคุณพื้นที่ตรงนี้ โดมลำดวนทองมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษด้วยนะคะเอื้อเฟื้อสถานที่
เอาของมันมันสักชุดหนึ่งครับปางกู่ครับ โปงลางปางกู่ของมันมันสักชุดหนึ่งครับ
ขอบคุณสำหรับเจ้าหน้าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยของเราทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณน้องก๊อตขอบคุณน้องขวัญ ขอบคุณสำหรับหัวหน้าทีมงานเสียหนุ่มท็อปคิงหรือว่านฤทธิ์ว่องประเสริฐการด้วยนะคะ
คะแนนออกมาแล้วครับคุณจอยครับ ทางกรรมการท่านที่หนึ่งให้มุมแดงสิบคะแนนน้ำเงินสิบคะแนน
กรรมการท่านที่สองแดงสิบน้ำเงินสิบ
แล้วก็ท่านสุดท้ายท่านที่สามนะครับให้มุมแดงสิบน้ำเงินสิบนี่ยกแรกนะ
ค่ะ
ยกแรกนี่ให้คะแนนเท่ากันครับเพราะฉะนั้นคู่ที่ผ่านๆมาครับพอเห็นคะแนนเนี่ยยกสองต้องขยับยกสามต้องขยับนะครับ
ก็ขอบคุณไปยังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะให้การสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติขอบคุณคณะกรรมการกีฬามวยขอบคุณสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณสมาคมการกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ขอบคุณรถจักรยานยนต์รอยัลแอนด์ฟิลขอบคุณสถานี บริการน้ำมันพีทีนี่คือผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนมวยไทยรากหญ้าสู่สากลรอบแปดคนโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
มาดูยกสองครับแดงนี่เพชรกันยาครับน้ำเงินไข่หวานไข่หวานเอา ดูครับ มายกนี้นี่ผู้บรรยายชื่อว่าเกมน่าจะเข้มข้นนะครับ นี่ถือว่าเป็น ถือว่าดาวดาวพระการนะของภาคอีสานทั้งคู่เลยครับ ประเภทนี่สวยสังหารเอาแล้วเพชรกันยาครับมุมแดง ดูครับการยืนมวยการจรดมวยนี่ครับ ค่อยๆขยับ ไข่หวาน แดงนี่จากบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าเป็นตัวแทนของชัยภูมินะครับ น้ำเงินนี่จากมหาสารคามครับบ้านของผู้กองนิรันดร์ยศสุพลนะครับ นายกสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือประธานชมรมสยามไพศาลนี่ครับ อ้าวแม่เคยเคยจัดนัดใหญ่มาแล้วนะครับที่สารคาม
จัดมาแล้ว เมื่อซีซั่นหนึ่งนะคะปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ระดับภาคระดับจังหวัดระดับจังหวัดที่ผ่านมาที่สารคามโดยท่าน อาจารย์ อาจารย์เรวัฒน์เทียมวงศ์นะคะที่มหาสารคามนะคะเป็นตัวแทนของ รอบระดับจังหวัดมหาสารคามนะที่ผ่านมานะคะ
อืมเอายกสองครับ อย่าคิดนานครับ น้องสาวทั้งสองอย่าคิดนานครับ รางวัลหมื่นห้านะผู้ชนะผู้แพ้ ได้แค่หมื่นเดียวนะห่างกันตั้งห้าพันนะเอาอย่าคิดนานอย่าคิดนานครับ
ใคร ใครๆก็กระหายในชัยชนะละคุณเหี่ยวดำนี่แชมป์ก็โอ้ร่วมๆสี่แสนพร้อมกับรถจักรยานยนต์รอยัลแอนฟิลด์ด้วยหนึ่งคัน
มาดูเหมือนว่าไข่หวานจะ เร่งเกมแล้วนะครับ ทีมงานจาก มหาสารคามนะครับ มุมน้ำเงินแดงนี่จากบุรีรัมย์แต่ว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดชัยภูมินะครับ
รอบต่อไปก็ติดตามรับฝั่งขอนแก่นนะพี่น้องนะ ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะอาจารย์คะอาจารย์โด่งคะ
ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับ ว่านัดนัดหน้านี่สงสัยอาจารย์โด่งจะจะไปฟังเสียงแคนนะครับที่ขอนแก่นครับ อ้าวแดงเพชรยันโอ้หมดยกก่อนหมดยกก่อน
ผ่านไปสองยกลุ้นรอคะแนนนะคะ แล้วก็เรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับผู้ที่จะ มอบรางวัลนะคะให้กับนักชกคู่นี้นะคะท่าน ธีรรัตน์ร่มรื่นนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ
เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าเอาคะแนนมาหรือยังคุณเหี่ยวดำ
คะแนนมาแล้วนะครับยกที่สองนะครับ อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอ้าวมาเลยครับ ท่านที่หนึ่งครับกรรมการท่านที่หนึ่งให้มุมแดงสิบคะแนนให้น้ำเงินเก้าคะแนนครับ
กรรมการท่านที่สองค่ะแดงสิบน้ำเงินเก้า
แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับท่านที่สามให้มุมแดงสิบน้ำเงินเก้าครับ
อ้าว
สรุปแล้วนี่ คนตามคนตามต้องคิดละต้องคิดบวกเลยครับ
ต้องทำไงล่ะต้องทำไง
ย้ำนะไม่มีคะแนนผิวพรรณไม่มีคะแนนหน้าตานะ
ไม่มี
ฝีมือล้วนๆครับ
นี่คือการต่อสู้ของ มวยไทยรากหญ้าสู่สากลรอบแปดคน ระดับภาคโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ บอกเลยบอกย้ำเส้นทางนี่ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็น Rajadamnern เวิลด์ซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นแฟร์เทรดไฟท์ไม่ว่าจะเป็นวันลุมพินีไม่ว่าจะเป็นวันแชมเปี้ยนชิพนี่คือเส้นทางของนักต่อสู้ในโอกาสต่อๆไปมวยไทยรากหญ้าสู่สากล
อ่ะมาดูยกที่สามนะครับแดงนี่เพชรยันยาครับ ถือว่าเป็นผู้นำนะครับน้ำเงินนี่เป็นผู้ตามคิดบวกอย่างเดียวนะครับไข่หวาน นี่ยกที่สามนะครับ มาถือว่าเป็นประเภทแถวหน้าของภาคอีสานทั้งคู่เลยครับ อ้าวดูครับ ดูดูใน โอ้เพชรกันยาแกมีเหลี่ยมมาช่วยนี่ครับ จากทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับขวางเอาแล้วครับทะเลาะแล้วครับ ปรับแผนครับมาเสียงเชียร์เสียงเชียร์จากมหาสารคามครับโอ้เสียงดังเลยทีเดียวครับคุณจอยครับทางฝั่งมุมน้ำเงินครับไข่หวาน
โอ้ อ้าวเชียร์ค่ะเชียร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดง เพชรกัญญาน้ำเงินไข่หวาน
มวยชั่งน้ำหนัก ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับคุณจอยครับชั่งน้ำหนักเมื่อวานนะเออนี่เพราะฉะนั้นนี่การฟื้นตัวนี่โอ้เอา นี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลย ยกที่สามแม่ดูครับเพชรกันยา ชกส่งตั้งรับครับไข่หวานเอาฝ่าดงเข่าดงแข้งครับ มาแล้วเข่าในเสียบเอา ดูครับปรับแผนนะครับไข่หวานขวางเพชรกันยา โอ้นี่ยกสามเลยครับ เกมเริ่มสนุกครับเกมบีบให้เพชรไก่หวานนี่ต้องเดินเลยครับ หลังจากแม่คะแนนออกมายกยกที่แล้วนะครับ โอ้โหมีเหลี่ยมอีกแล้วครับมีเหลี่ยมอีกแล้วครับทางด้านของเพชรกันยา เอาไม่สนนะไข่หวานไม่สนไม่สนเอาเดิน โอ้ เหลี่ยมตัวเหลี่ยมตัวเพชรกันยาครับ
ดูสิว่าคู่นี้จะมีการประกาศผลคะแนนไหมคุณเหี่ยวดำ
ที่ผ่านๆมาในหลายคู่ครับไม่ขึ้นคะแนนเอาคู่นี้ครับ เสียบมาดูครับ ชื่นชมชื่นชมหัวใจครับ ยกที่สามนะครับ ขอเสียงเชียร์หน่อยครับขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยครับ อ้าวอ้าวเอาแล้วครับ ผมบอกว่าขอเสียงเชียร์นี่มาเลยครับเข่าโยนของไข่หวาน อ้าวตัวแทนจากชัยภูมิครับแดงน้ำเงินนี่จากสารคามเอาแล้วครับ
เต็มที่เต็มที่
เอาแล้วครับ ลูกเก่งลูกเก่งของไข่หวานเลยจะทำให้เห็นนะครับ เอาแต่ว่าเพชรกันยายังยังชกส่งตั้งรับครับ ขวางขวางแล้วก็เสียบด้วยซ้ายครับ เดินยกสามมาหมดยกที่สามครับพี่น้องครับปรบมือให้กับมวยหญิงคู่นี้ด้วยครับ
โอ้ โห ตัวแทนจากชัยภูมิกับมหาสารคาม เดี๋ยวเราลุ้นคะแนนในยกสามแล้วค่ะขอบคุณสำหรับแม่งานวันนี้นะคะท่านชนินคุ้มใหญ่โตท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เจ้าหน้าที่กกตศรีสะเกษทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ หรือว่าร่วมด้วยช่วยกันทำหน้าที่หัวหน้าคณะนักมวยทุกๆท่านด้วยค่ะ
มาดูครับ ฝั่ง ตัวแทนชัยภูมิไม่มียาดมครับ น้ำเงินอ้าวดูสาวสวยชูป้ายยกที่สี่ครับ
รอยยิ้มสดใสนะ
มาดู
อ่ะ
ดูคะแนนคุณจะให้ดูคะแนนอย่าไปดูป้ายบอกยก
มาแล้วมาแล้ว คะแนนมาแล้วค่ะ ยกสาม กรรมการท่านแรกนะคะแดงเก้าน้ำเงินสิบค่ะคุณเดียวดำ
ครับ
กรรมการท่านที่สองแดงเก้าน้ำเงินสิบกรรมการท่านที่สามแดงเก้าน้ำเงินสิบ
สาวชูป้ายบอกยก นึกว่าธิดาเงาะโรงเรียนกันทะลักของดีศรีสะเกษอีกแล้วครับ นึกว่าธิดาเงาะโรงเรียนกันทะลักครับสาวชูป้ายบอกยกยกที่สี่นี่ครับ ขอบคุณหัวหน้าประคิดด้วยครับแม่คัดสรรคัดสรร
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะคะในวันนี้ด้วยดีเจจอยมวยสยามแล้วก็คุณเหี่ยวดำมวยสยามนะคะขอบสนามขอบเวทีวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านนะคะ
สีสันมาแล้วครับคุณจอยยกสี่ครับแดงเพชรกันยาน้ำเงินไข่หวานครับมาเกมเกมยังต้องดำเนินต่อครับ เอาแล้วครับมาคะแนน ทุกยกเห็นทุกยกนี่
ทุกยกมีความหมาย
อีก อีกหนึ่งบรรยากาศของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลเลยครับ เอามาดูยกสี่ครับแดงเพชรกันยา เพชร เพชรกันยาอจีระติวเตอร์ น้ำเงินไข่หวานสิทธิ์พนัญเชิงครับ โอ้ มาแบบนี้ต้องวัดกันที่กำลังเลยครับมวยชั่งน้ำหนัก มวยชั่งน้ำหนักต้องวัดกันที่กำลังต้องดูเกมยาวเลยครับ
ยกสี่ยกสี่ใครจะได้ไปต่อใครใครจะเป็นผู้ชนะ
มาผู้บรรยายไม่รู้นะผู้บรรยายไม่รู้ครับไข่หวานเอา มาดูครับ มามีขวางมีขวางครับเพชรกันยา มีขวางครับ มาทีมงานสั่งเดินเร็วเลยครับ โอ้ยโยนอีกแล้วครับเพชรกันยา เอาเอาไข่หวานเดินขยับ มาแกไม่เป็นเป้านิ่งครับเพชรกันยาครับออกซ้าย ออกขวาเอาดีครับซ้ายมาแล้วแล้วก็ตามด้วยเข่าครับ เอาไข่หวานพยายามทะเลาะใน มาดูครับถือว่าลูกเก่งของไข่หวานเลยครับเข่าในครับ นี่ยกที่สามยกที่สี่เลยครับ
โอ้โหดูด้านหลังแฟนมวยเซียนมวยได้ลุ้นได้เชียร์นะ
โอ้ยวันนี้ท่านชนินคุ้มใหญ่โตครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยเจ้าภาพเจ้าภาพของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
สุดยอดสุดย ท่าน
เอาเดิน ดูครับบรรยากาศบรรยากาศครับ ก็ยังให้กำลังใจอยู่นะ พี่น้องแฟนมวยนี่มาให้กำลังใจครับถือว่าไม่รู้ละนี่ยกที่สี่ครับ นี่แข้งขวาครับเพชรกัญญา
อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ขวาครับเพชรกัญญาครับ เสียบไข่หวานอ้าวเสียบคืนครับ โอ้เพชรกัญญาคืนแต่ละเม็ดครับแหมมีเน้นมีเน้น ทีมงานก็พยายามกระตุ้นไข่หวาน มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับเพชรกัญญา
เพชรกัญญามีแดงตัวแทนจากชัยภูมิ น้ำเงินไข่หวานตัวแทนจากมหาสารคามยกสี่ยกสี่
โอ้หมดยกที่สี่ครับ ใส่กันสนุกบกลาปางกูขอสักชุดได้ไหมขอสักชุดได้ไหม
จัดไป จัดไป นี่ แล้วก็ผู้ที่จะมอบป้ายรางวัลให้กับนักชกคู่นี้นะคะขอแจ้งท่านไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับท่าน ธีรรัตน์ร่มรื่นนะคะท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะเรียนเชิญท่านไว้ล่วงหน้า วันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณนฤทธิ์วงศ์ประเสริฐการนะคะกรรมการผู้จัดการท็อปคิงบ็อกซิ่ง
อ่ะคุณจอยครับคะแนนมาแล้วครับนี่ยกที่สี่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ สดสดร้อนร้อนครับมุมแดงครับกรรมการท่านที่หนึ่งให้ สิบคะแนนน้ำเงินเก้าคะแนนครับท่านที่สองให้มุมแดงสิบคะแนนน้ำเงินเก้าคะแนน
แล้วก็ท่านที่สามนะคะไอ้แดงสิบน้ำเงินเก้าค่ะ เอาเหลืออีกหนึ่งยก ทีมงานทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงินปรับปรับนี่ มีอะไร ที่จะงัด งัดออกมาต่อสู้ไอคิวมันสมองของนักมวยและก็ทีมงานทั้งสองฝั่งนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแดงเพชรกัญญาทีมงานจากชัยภูมิน้ำเงินไข่หวานทีมงานจากมหาสารคาม
แดง มาดู ยกสุดท้ายครับ จะมีการปรับแผน แก้เกมกันยังไงครับ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ยังอยู่กับเรานะ
ยังอยู่ยังอยู่มีใครบ้างคุณจอยมีใครบ้าง
เดียว ท่านธนุเกียรติจันชุมท่านชนินคุ้มใหญ่โตท่านธีรวัฒน์ศิลปะอาชานี่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ท่านพ่อเมืองจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะต้องขอบคุณท่านเลยนะคะท่านสำรวยเกตกุลนะคะขอบคุณท่านด้วยค่ะ
มาดูยกสุดท้ายครับ แดงเพชรกัญญาอระ เพชรกัญญา จีระติวเตอร์นี่จาก ตัวแทนจากชัยภูมินะครับน้ำเงินนี่ไข่หวานสิทธิ์พนันเชิงตัวแทนจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอา ดูว่าจะ มีแรงฮึด หรือว่ามีจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ทางด้านไข่หวานนี่ยังเป็นผู้ตามนะน้ำเงิน แดงนี่เป็นผู้นำนะครับ นี่คือเสน่ห์ของมวยหญิงครับมวยรากหญ้าสู่สากลครับ ผู้บรรยายเชื่อว่าอนาคตของทั้งคู่น่าจะ ต่อยอดนะครับไปถึง อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับทาง Rajadamnern แล้วก็ทาง Lumpinee นะ Lumpinee
ONE ลุมพินี ONE Championship
วัน Lumpinee แชมเปี้ยนชิพนะครับ
แล้วก็แฟร์เทคไฟท์ด้วยนะ หลายๆรายการนะคะที่จะต่อยอดไม่ว่าจะเป็นมวยหญิงมวยชายของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลในโอกาสต่อๆไป
ถือว่า สำนักการการสำนักการกีฬาแห่งประเทศไทยนี่ ส่งเสริมนะครับให้การสนับสนุนนะครับ
ขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติขอบคุณคณะกรรมการกีฬามวยแล้วก็ขอบคุณสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ขอบคุณสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ขอบคุณรถจักรยานยนต์รอยัลแอนฟิลด์
ครับ
สถานีบริการน้ำมันพีทีด้วยจ้า
แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงเดือน ไปปลายมิถุนายนนะครับนี่เทศกาลทุเรียนภูเขาไฟออกแล้วนะครับ เขาบอกว่ากินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนี่ผิวจะสวยผิวจะเนียนนะครับ
งานผลไม้ของจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
อย่าพลาดนะ
แล้วก็อย่าลืมไป ท่องเที่ยวนะครับจุดชมวิวผาพญากุมพีนะครับ
แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับ
พี่น้องครับ ผลคะแนน การแข่งขันนะครับผู้ชนะได้แก่มุมแดงครับเพชรกัญญา